สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ NIKAZ นะครับผมเซิร์ฟจะเป็นแนวของลากหัวนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยใครที่ตามผมมานะครับก็จะได้เป็นโปร150ไปเลยนะครับผมแต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะแจกหรือเปล่านะผมก็เลยเก็บเซตแจกนะครับโอเคโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะครับเริ่มต้นที่เซต150นะครับเอ้ยโทษทีเริ่มต้นที่เซต50นะครับไปถึงเซต300เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นปืน500กับหมัด500นะครับแต่ส่วนหมัด500เนี่ยน่าจะต่อย300ไม่เข้านะ ดูจากที่ผมต่อยในคลิปนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัว150นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วน on เวลานะครับ ก็จะมีของฟรีพวกตัวละครนะครับ on แค่1ชั่วโมงก็ได้ตัวละครแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น4ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้เป็นบัตร ticket เอาไปสุ่มของกันประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันไป
ไม่รู้ว่าปืน500เขาให้เล่นหรือยังนะ
ยิงได้ยิงได้มา เอเลี่ยนเนี่ยไม่ได้เล่นไม่เท่าเขาไอ้เหี้ย
มึงบ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
คุยอะ
ทุกเม็ด150 โอ้โหเกือบตาย
ตอนนี้ห่างแกไกลกว่า
เกือบตาย
เฮ้ยไอโกโจว่ามึงไม่ใช่แล้วมึงแปลกๆแล้วจะก้มอย่างเดียวเลยเหรอ
อ้าว
มึงเตะไม่ออกดิเตะไม่ออก
ใส่ยาโกโจดูด้วยนี่กันเนี่ย
เอ๊ะ
โกโจนี่ว่า แอดมินนี่ว่า
ไอ้เลพูดไม่ยุดเลยว่ะ
พูดแล้ว
โอ้โหแรงจังวะ
บอกแล้วไอ้เนี่ย
เอาละพี่มาละ
อย่ากินเยอะ
ไปปันสุกที่นี่มาให้
แรงอยู่นะ
เอา
ข้างบนเดือนนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา150ดิเอา150
เอาตัวที่ถือปืนก่อนเอาตัวที่ถือปืนก่อน
มันจะมีคนอยู่ตึกนั่นไง
เอาตัวอะไรก็ได้แต่ยาวเอเลี่ยนเลยเกี่ยวกับ
เออเนี่ยลูฟี่น่ะ
ต้องซื้อน้ำวิ่งสักหน่อย
เฮ้ยขายหมดแล้วเห็น
พี่ได้ซื้ออะไรอะพี่
ใส่300แล้ว เอเลี่ยนใส่300
แต่150ไม่รู้มีราคาหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจในกลุ่ม น่าจะมีอยู่แล้ว
แล้วมึงไม่ไปแชร์แล้ว เนี่ย
แตก300 new player new player ยิงได้ เอ้าแล้วของมันวะ เก็บเพื่อนเก็บ เพื่อนยิงได้นะครับ เอ๊ะไปต่อ
เก็บไปเนาะ
คนเยอะมากเลยนะ16 คน มันก็ไม่ได้เยอะมากหมายถึงแบบ ช่วงนี้นะครับ
ไออารมณ์
ไปเลยสองตัว มาลุมกูทำเหี้ยอะไรเซ็ตกูว่ากากกูไหว ไม่ไปลุมไอ้เหี้ยเลยอ่ะ
แล้วมันลุมกูทำไม
เอา
กูใช้กากมันเฉยเลยบ้าวะ
ไม่กลาง
เฮ้ย แต่ข้างบนน่าจะเซตใหญ่นะ
เหี้ย
มีเพื่อนมายังอ่ะ
เท่าไหร่150เป็นไหนวะไอ้สองตัวนั้นข้างบนวะ
มาดิ
เอาตัวไหนอยู่ที่สองตัวเนี่ยเข้ามา
โอ้ยยังไม่ค่อยโดนเลยว่ะ โอ้พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยอย่างเยอะ เยอะจัด โอ้เสียงอะไรมันดุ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 นวะ
โอ้โหมันจะตายให้ไหนเหี้ยวันนี้ เฮ้ยมึงไม่เข้ามาข้างในอ่ะ
โอ้ไม่ชอบลูฟี่เลยว่ะ
เฮ้ยไหวไหม
มันบังอะหัวมันอะ เห็นไหม
เสื้อสีขาวอ่ะ
หนึ่ง
เอาเหี้ยตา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 ยไม่รู้
110ผมว่าไม่ต้องเก็บหรอกมั้ง110น่าจะไม่ค่อยมีราคานะครับเห็นไม่ค่อยเก็บกัน
กูไม่เคยครับ
ถ้ามันมีแบบมันมาด้วยคือมันเป็น500ป่ะ
ใช่
พ่อมึงเอาเป็น500มาเล่น
กู1.5เล่นพูดเลย
ลูกเมนนะลูกเมนนะ
กลัวไม่ได้โม้ว่าเก่งใช่ไหมเซ็ตแบบนี้กัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้ว
ไอ้เล
แตก
พูดทั้งตีเลยพูดทั้งคลิปแม่ง
เอากูไม่เคย
ดันมาดันมา
พูดมากที่หายเพื่อเป็นไก่กระเป๋าเขายิงเงียบไว้ขอด่ามันคือไหว
โอ้ไม่ตาย
ไม่กูถามคำเดียวคำเดียวนะมึงหนึ่งกูวะ
มาดิ
มาดิมา
อุ้ย โอ้แต่มันจัดอะถึงจะปวดมือก็เถอะ
แกต้องตีไว้เหี้ยไม่กล้าไอ้กาเลย
มาดิ
ยอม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 
ชั้นไหนวะเนี่ยเลย
มา
ไม่ไหว
วัดไหม
งานหนึ่งละ
ตัวละครแม่งแค่เดินเฉยๆยังไม่ตายเลยเนี่ย แล้วกูโดดตก
ครับ
หัวสุดนี่ไง
โอ้โหเกือบตายทุกเม็ด
เฮ้ยไม่นะเมื่อวาน
เอ้า เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เพื่อนเราไปไหนวะ เราโดดแล้วก็ไปวัดดีกว่านะครับ โอ้โหเขาโดดตามกันไปวะ เอ้าเมื่อกี้ไม่มีตี้ไม่เหรอวะ
เลยเหรอ เล่นเอามันดิตัวเดียวของตัวเนี่ยตายนะ
เพื่อนตาย
ถอยก่อนถอยทับถอยทับเพื่อน
เลได้อะไรบ้างเลย
ไม่ได้เลย
เอาเลยไปกันตี
เกือบตายแต่ยังรอด
ไม่ใช่ละเพชร ว่าไม่ใช่ละ
อ่ะ ครับ
มึงชอบแบบนี้กันมากไป
มาดิ แต่มันเนี่ยนะบอกให้
โอ้ยแค่ตัวยังอื่นไม่สดแล้ว
มาดิเพื่อน เข้ามา
เฮียแม่งเล่นปืน500เฮียโคตรรวยอะพี่รวยจัดเลยอ่ะโอ้ย
มา โอ้ เกือบตาย ต้องเปิด F7 ดูเพื่อนซะหน่อยละ
ผมก็เลย
เราไปหาเพื่อนดีกว่านะครับ น่าจะได้วัด น่าจะได้เอาอยู่อะวัดเลยเพื่อน วัดเลย เออวัดไปอีกชุดนึง
อุ้ยเยอะทำอะไรวะ
เอาเลยน้องไม่พูดแล้วน้องขอโทษพูดเล่น
ไป
เอา
ไอ้ที่นี่
เอาโทษทีโทษทีเขาพูดเล่นเฉย
ลงเกมเพื่อน
ลงเกมพ่อ
เอ้า แม็กหมดโอ้
เฮ้ยขอโทษทีด้วย
เดี๋ยวกลับโซนก่อนนะครับ ตึ๊บ
เล่นเต็น
มา เฮ้ย
เล่นกับพี่มึงอ่ะ
อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้น
ใครเป็นใบ้วะ
ไอ้เหี้ยใบแดง อยู่ดีลูกใบออก
ว่าไม่ได้เป็นใบ้นะจ๊ะ
แต่ตัวเล่นถึกจริง เราก็อย่าวัดเลยกัน
โลครับพี่
เข้าหรือเปล่าวะ
มาคนเป็นจะพี่
ไอ้เหี้ยเขานั่งเล่นมา2 ชั่วโมง
กลัวดิกลัว ใช่ไหม
มา
ครับ
ไป
เอากูปะล่ะ
เอากูบ้างเราก่อนนะเรามีเซ็ตก่อน
ไอ้เชี่ยต่อยไม่เข้า
เฮ้ยเหี้ยทำที่นี้300เลย
ไปเพื่อนหนี
ไอ้ตัวเอเลี่ยนมันมี3คน ตัวเอเลี่ยนมันมี3คน
สองไอ้ควาย
อุ้ยแรงอะเนี่ย
โอ้ยบอกว่ามีสองยี่ดูสภาพตัวมันก็เหมือนมีห้า
มึงบ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
ยืนยิงเฉยๆก็ตาย
อะไรวะ โอ้ย
ร้อง
ไปหาเพื่อนก่อนนะครับ
โอ้ยได้ นั่นเลย
วายแชมป์
เฮ้ยยิงไม่ออก
ฮะร้องหาพ่อเหรอ
อย่าใส่เลย
วายเหี้ยเด็กแอนที่ร้องดิ
ต่อยเข้าปะวะ
เติม100
ต่อยไม่เข้า
เติมปี้นะไม่มีแบบสลิปอะตรงนี้
อ๋อต่อยไม่เข้านะครับ ตัวเอเลี่ยนกันมีด500%ป่ะเนี่ย
เอ้ยมึงว่าตีแอนมินเดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างมา stream หน่อยเหี้ยเขาหาเด็กแอนมึง
อะไรไอ้ตาแซมนี่ไม่ใช่แอดมินตาแซมอ่ะ ไม่มีกี่คนเลย
ไปบนต่อ
ก็กูไม่ได้ด่าแอดมินกูด่าเด็กแอนมินตาแซมนะ
ร้อนเด็ก
โอ้ โดนจะไปแน่จะไปแน่
เฮ้ย
จะไปแน่ โอ้อย่าเลยอย่าทำมันเลย
เจออีกแล้วเหรอเนี่ย
อาเซนะเหรออาเซนะเหรอเข้ามาดิ
ครับมาดิ
อาเซนะเหรอ
ไม่เรียกพวก
มีดไม่เข้า
เฮ้ยเราวิ่งหมดเอ้าไอ้เหี้ยเราวิ่งหมดไอ้สัส
วัดศึกการชนะวัดศึกการชนะวัดศึกการชนะ แต่
โอ้
ไม่แตก โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ชายใจเย็นใจ
เฮ้ยวัดสิวัดเลยวัดเลยอย่างเงี้ยต้องวัดสวยสวยมันปั๊มยาไปแล้วไหวเอ้าสวยมึงไม่ไหวมันไม่
โอ้
โอ๊ยมันตุ๊ดมันไม่กล้าโดนกูหรอก
ไหว กู
ตอนนี้วัดศึกการชนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่กล้าวัดเพื่อนกูไอ้ไอ้ฟันตาม
มาดิ มันสุดไม่ได้ดิเดี๋ยวโดนข้างหลัง
ไงเอาสวนเอาเรียกเพื่อนมาช่วยเอ้ยไม่ไหวเพื่อนกูแค่นั้นแหละจบ
เฮ้ย มีคนวาร์ปมา
อ๋อมันแยกเราแยกเรา
จบนะ
แต
มา
จบนะ
ก
ไม่ไหว
เพื่อนได้อีกแล้วเก็บดิ
มีหลักฐานไปกูแค่นั้นเองพยาน
สวย โอ้โห
ไอ้โกโจแม่งตายไม่พักเลยว่ะ
พูดไม่ยุดไอ้เหี้ย ใส่แม่งแค่หนึ่งพูดไม่ยุด
จริงครับอย่าพูดมากเลยกูยังไม่เคยพูด
อ๋อหนีกันแล้วกัน
โอ้เดี๋ยวมึงไปฟังสตรีมไอ้สัตว์
อ๋ออ๋อเกือบตาย
โอ้ย
โอ้
กูจะถามอีกครั้งเดียวนะว่ามึง
โดนไก่ยิงตาย แม่งเอ้ยปืน500นะครับ ไปกันต่อนะเซิร์ฟสุดท้ายนะสำหรับเซิร์ฟนี้
ดูกูต่อยนี่ไง
ตึ๊ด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 
ใจเย็น
แตก
พี่ก็ใจเย็นกันหน่อยเด็กกันอยู่
เมื่อกี้โดนผมประมาทไปไงตายเลย
ขอโลกดิ
บวกเลย กลัวอะไร
ไว้สองตัวไว้ไว้ไว้ ไว้
โลกดีเหี้ยโลกไปดีสัตว์พูดมากที่หาย
เหี้ยตอนกูมีชีวิตอยู่ไม่พูดสุดยอดร้ายโง่เออ
ไป
พวกมีเพชรกันนี้เขาก็ยิงกันไม่ตายแล้วสิเว้ยเอ้
โอ้มืด
ยยิงกันเป็นปะวะ
มึงพูดเหี้ยอะไรอยู่คนเดียวนะ หาพ่อมึงจะหาหัวมึงจะหาหัวน้ำเหี้ยอะไรล่ะฮะ
ไปเพื่อนขึ้นกัน
เออ
ดูดิเหี้ย
ไม่มีเมียเหรอไม่มีแฟนเหรอ
เด็กแอดมินยืนยิงเฉยๆเลยดูดิ โอ้ดูดิมึงจะเอาอะไรไปสู้มันดูภาพแล้วไอ้เหี้ยแค่ยืนดูหน้ามันอ่ะ
สมควรกับชื่อดีเหี้ยเซิร์ฟเวอร์มีโลเลยสัตว์เกลือไปซะ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลให้หน่อยแปลให้ฟังแปลให้ฟัง แปลให้ฟังหน่อย
ไป
เขาแปลมึงฟังก็ฟังดิ
เอากูฟังไม่ออกก็แปลว่ามึงก็อยู่ประเทศเดียวกับมันเลย
ว่าจะปั๊มยาแปลกๆ
เอามาไม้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 
โอเคกันไปชิงชานา
วายพ่อ
ไปเพื่อน
แม่
อีซีอีซีชาป้าชาป้า
ว่าฟันตัวนี้ไม่เข้าอ่ะ
แต่แชมป์เติมไปเท่าไหร่ครับขอดูแชมป์ฟรีหน่อย
โอ้ยปวดหัว
วิวมันไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยมันรถน่ะจอดพวกควายดูดิสภาพ มีแต่โง่มีแต่ควายทั้งนั้น
โอ้ถึกเกิน
ตัวละคร4,000อ่ะกูบอกให้ไอ้เหี้ย
โอ้ถึกมาก โอ้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับก็จะมีคลิปไลฟ์ต่อไปนะไว้เจอกันนะก็เซิร์ฟนี้ถึกมาก
วาย
ถ้าได้จุกก็ได้จุกเลยนะครับถ้าได้วัดก็น่าจะลากหัวเน้นๆนะโอเคไว้เจอกัน